กระทรวงดิจิทัลจับมือดีป้าแถลงข่าวการจัดทำบัญชีบริการดิจิทัล กลไกยกระดับเศรษฐกิจดิจิทัลไทย ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ สาระสำคัญเรื่องการจัดทำบัญชีบริการดิจิทัล เมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวังเป็นมาตรการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาสินค้า และบริการดิจิทัลจากผู้ประกอบการ และผู้ให้บริการดิจิทัลไทย เทียบเท่ามาตรฐานสากล พร้อมเปิดโอกาสสู่ตลาดภาครัฐขณะเดียวกันนั้น หน่วยงานภาครัฐจัดซื้อจัดจ้างสินค้า บริการดิจิทัลที่มีราคากลางที่ชัดเจน และนำไปสู่การพัฒนาบริการเพื่อประชาชน สอดรับการพัฒนาเมืองอัจฉริยะน่าอยู่ เผยเตรียมพร้อมให้ภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน เข้าถึงและสามารถเลือกซื้อสินค้า บริการดิจิทัลคุณภาพ ผ่านแพลตฟอร์มได้
ก็หลักก็เพื่อส่งเสริมธุรกิจดิจิตอลของคนไทยนะฮะ เพราะว่าวันนี้คนไทยเวลาทำธุรกิจบริการดิจิตอลเนี่ย จะไปขายหน่วยงานภาครัฐนะครับก็คนจะซื้อก็ไม่มีราคากลางนะครับไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนก็ไม่กล้าซื้อนะครับหรือตั้งงบประมาณไม่สะดวกไม่ยากได้ยากเลยนะฮะวันนี้พอเรามีบัญชีบริการดิจิตอลเนี่ยนะบัญชีบริการต่างๆที่เป็นทั้งฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ของคนไทยเนี่ยที่จะไปขายให้หน่วยงานราชการเช่นอาจจะเป็นท้องถิ่นหรือ ทั้งจังหวัดหรือกรมต่างๆที่จะซื้อเนี่ยก็จะมีราคากลางที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ใช้วิธีพิเศษในการซื้อเฉพาะเจาะจงหรือว่าไม่ต้อง e-bidding นะซึ่งจะทำให้การทำงานเนี่ยสะดวกรวดเร็วขึ้นแล้วก็มั่นใจได้ว่าจะได้สินค้าที่ดีมีคุณภาพด้วยนะเพราะจะมีมีมาตรฐานที่ทางดีป้าจะเป็นคนกำหนดขึ้นมาแล้ว ทดสอบมาก่อนแล้วว่าอันนี้คือคือบริการดิจิทัลที่ที่มีมาตรฐานใช้งานได้ดีและมีราคาที่เหมาะสมนะครับตอนนี้มีสามร้อยกว่าบริการนะครับ ก็อยากให้มาดูนะมันเดี๋ยวไปเปิดในไปเปิดในเว็บไซต์ก็ได้นะครับของของดีป้าเนี่ยคือบริการก็เช่น smart city นะที่ต้องซื้ออุปกรณ์ต่างๆในการพัฒนาเมืองนะครับหรือแม้แต่ภาคการเกษตรนะเช่นการระบบ smart farm หรือว่าการใช้โดรนเพื่อการเกษตรอย่างเงี้ยก็จะมีมาตรฐานที่ชัดเจนมีราคากลางซึ่งทำให้ต่อไปเวลาเราส่งเสริมไปซื้ออุปกรณ์ต่างๆนี้ให้กับประชาชนโดยอาจจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยก็จะซื้อได้อย่างสบายใจขึ้นรวดเร็วขึ้นนะครับภาคเอกชนก็ได้ประโยชน์นะบริษัทต่างๆที่ซื้อสินค้าในบัญชีบริการดิจิตอลก็จะได้ของดี มีคุณภาพแล้วเนี่ย ยังสามารถนำมาใช้ลดหย่อนภาษีได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เราจะพยายามให้วงเงินในการลดภาษีได้มากขึ้นอีกตอนนี้มันได้แสนบาทนะครับแต่ผมยังคุยกับทางผอ.ดีป้าว่าน้อยไปหน่อยนะตอนแรกขอไปห้าแสนนะแต่ว่า ทางครม.ว่ามาแสนนึงก่อนก็ลองดูนะครับถ้ามันมัน work ก็เดี๋ยวจะเพิ่มวงเงินอีกใช้ลดหย่อนภาษีก็ได้สำหรับเอกชนถ้ามาใช้ซื้อสินค้าในบัญชีบริการดิจิตอลครับ อ๋อที่แน่นอนก็ธุรกิจสตาร์ทอัพของคนไทยอ่ะที่ทำธุรกิจบริการดิจิตอลเนี่ยการที่เรามาขึ้นบัญชีแล้วก็เหมือนเราจะช่วยคุ้มครองและช่วยส่งเสริมให้เราสามารถหาลูกค้าได้ดีขึ้นแข่งขันกับต่างชาติหรือบริษัทอื่นๆได้ได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่านี่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ธุรกิจ บริการต่างๆทางด้านดิจิทัลของคนไทยเนี่ยเติบโตขึ้นนะมีรายได้ที่ดีขึ้นและทางด้านเดียวคนไทยก็จะสามารถนำบริการต่างๆไปใช้เกิดประโยชน์ทำให้อยู่ดีกินดีมากขึ้นเพราะในภาพรวมผมว่าเศรษฐกิจดิจิทัลต้องเติบโตขึ้นนะไม่ต่ำกว่าหมื่นล้านแน่นอนจากบัญชีบริการดิจิทัลนี้นะครับ
เวลาเราจะดำเนินการขึ้นทะเบียนต้องมีมาตรฐานนะครับหนึ่งในมาตรฐานนั้นเรียกว่า ดีชัวร์ ดีชัวร์ นั่นคือมาตรฐานด้านความปลอดภัย ด้าน functionality นะครับแล้วก็ด้าน security นะครับเราปรากฏว่าในเมืองไทยยังขาด lab วิเคราะห์ทดสอบด้าน functionality แล้วก็ safety อยู่ เอส ซี จี เนี่ยโดย WeDo เนี่ยมี lab ด้านนี้ที่มี developer อยู่ ก็จะช่วยกันวิเคราะห์ทดสอบมาตรฐานทางด้าน functionality แล้วก็ safety นะครับแล้วก็รวมทั้งตัว security ด้วย security หมายความว่าต้องใช้บนคลาวด์และข้อมูลต้องถูกจัดเก็บในเมืองไทยนะครับ ตอนนี้ที่ on เลยแล้วก็พร้อมใช้งานเลยมีทั้งหมด สามร้อย รายการนะครับ แล้วก็มีตัวฮาร์ดแวร์ที่ขึ้นมาแล้วตัวอย่างเช่น ตัวอุปกรณ์โดรนในสมัยก่อนโดรนเนี่ยไม่มีมาตรฐานนะครับ บินแล้วก็ส่งข้อมูลออกต่างประเทศเดี๋ยวนี้ขึ้นมาแล้ว สอง เจ้าด้วยกันนะครับ ก็จะมีความมั่นคงความปลอดภัยมากขึ้นนะครับตอนนี้เองถ้าเกิดว่าเป็นของภาครัฐนะครับ ก็คือที่รัฐมนตรีให้นโยบายคือเราจะให้เมืองที่ขับเคลื่อนอัจฉริยะนะครับโปรเจกต์นะก็คือหมายว่าโครงการต่างๆเนี่ยใช้บนบัญชีบริการดิจิทัลก็จะเป็นการเปิดประตูสู่ภาครัฐได้โดยสะดวกนะครับกรอบงบประมาณที่เราเสนอไปในปี หกเจ็ด ก็ประมาณสัก เจ็ดพัน ล้านที่ผ่านทางโครงการเมืองอัจฉริยะนะครับ
ก็ให้มันขึ้นทะเบียนเยอะๆแล้วกัน ธุรกิจบริการดิจิตอลน่ะใครดูข่าวนี้แล้วก็บอกต่อๆกันอยากให้มันขึ้นเยอะๆเราก็เปิดกว้างนะให้คนไทยเนี่ยที่ที่มีไอเดียมีธุรกิจด้านดิจิตอลนะครับที่อยากจะไปขายให้กับทั้งภาครัฐและเอกชนก็มาขึ้นขึ้นทะเบียนซึ่งขึ้นง่ายนะผมบอกผอ.ว่าการขึ้นทะเบียนต้องง่ายแล้วก็อย่าไปสร้างมาตรฐานที่เป็นการกีดกันไม่ให้คนอื่นเข้ามาให้เข้ามาง่ายๆ คือเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามามีส่วนร่วมในบัญชีบริการดิจิตอลนะครับจะได้เกิดการแข่งขันกันจริงๆมันเรื่องของกรมบัญชีกลางอะนะผมก็พูดแทน
มีนา หมายถึงว่ามีนาคมนี้คือใช้ได้เลยหรือว่าภาครัฐยื่นได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังนี่วันนี้ครม.มีมติอนุมัติแล้วนะครับแต่คนที่จะต้องไปออกระเบียบตามมาคือกรมบัญชีกลางเพราะว่ามันเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนะซึ่งอันเนี้ยรอเขาอยู่เขาก็พยายามเร่งให้เราเนี่ยจริงๆตั้งใจว่าให้จบภายในเดือนกุมภาพันธ์นี่แหละแต่อาจจะดีเลย์เป็นต้นมีนาที่เราเป้าหมายไว้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครภาครัฐที่ที่จะซื้อของพวกนี้เขาอาจจะรอรอหลังกรมบัญชีกลางประกาศ
กรม
อย่างนี้ครับก็ที่เราคุยกับทางกรมบัญชีกลางเนี่ยมันมีวิธีการ e-bidding แข่งขันโดยราคาเวลาแข่งขันโดยราคามีแต้มต่อเขาจะมีเรื่องร้องเรียนกันแต่ถ้าเกิดว่าสินค้านั้นเป็นสินค้าที่มีมาตรฐานชัดเจนแล้วมีราคาชัดเจนและราคาไม่เกิน ห้าแสน บาทเนี่ยปกติอยู่ในระเบียบพัสดุก็คือไม่เกิน ห้าแสน บาทเจาะจงได้อยู่แล้วแต่เขาเปิดโอกาสให้หน่วยงานภาครัฐในอดีตที่เวลาไปเจาะจงพวกนี้มันไม่มีราคากลางก็จะถูกตรวจสอบแต่ทั้งนี้ถ้าเกิดทางดีป้ากับผู้ประกอบการจับมือการทำงานแล้วมีมาตรฐานทั้งเชิงราคาและคุณภาพจริงเขาก็จะให้ใช้วิธีการเจาะจงได้ สองถ้าเกิดว่าเกินวงเงินของเจาะจงแล้วมีหลายเจ้าก็ใช้วิธีการเชิญชวนและคัดเลือกได้แต่ต้องอยู่ในบัญชีบริการดิจิทัลเท่านั้นนะครับไม่ใช่ไปเอานอกบัญชีมานะครับ ผมเข้าใจว่าจากข้อมูลนะครับที่เราดึงจากตัว e-budgeting ในปี หกหก ที่เป็นการซื้ออุปกรณ์ของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดเนี่ยอยู่ประมาณสักเกือบเกือบ สี่ถึงห้าพัน ล้านบาทนะครับหมายความว่ามีไปเป็นตลาดทั้งหมดทั้งประเทศนะครับส่วนของทางเทศบาลเองนี่ต้องขออนุญาตไม่ทราบข้อมูลนะครับเพราะไม่ได้อยู่ในระบบ e-budgeting แต่ผมคิดว่าที่รัฐมนตรีนำเรียนก็คืออย่างน้อยหมื่นล้านบาทนะครับ
ครึ่งปีแรกเลย
ครึ่งปีแรกใช่ทั้งปี
ทั้งปีมองไปทั้งปีแหละ
อ๋อทั้งปี
ทั้งครับ
ประมาณหมื่นล้านอ่ะผมว่าไอ้ที่ที่อยู่ในบัญชีเนี่ยนะสามร้อยกว่าเจ้าเนี่ยน่าจะมีรายได้ประมาณนั้นนะครับ การขึ้นอยู่กับธุรกิจแต่ละคนด้วยนะต้องลองมาดูนะครับก็ฝากสื่อมวลชนบอกพี่น้องประชาชนให้เข้ามา ดูบัญชีบริการดิจิตอลนะครับว่ามีหลายหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นประโยชน์ในการนำไปใช้มันเรื่องก็เป็นเรื่องของประชาชนก็มีนะ smart home เรียก smart home ใช่ไหมบ้านอัจฉริยะนะกล้องวงจรปิดอะไรเงี้ยไอ
อ่า ใช่ ไอ โอที
โอ ที ระบบ หรือการทำเกษตร smart farm เนี่ยซึ่งเป็นระบบที่คนไทยทำได้เองแล้วก็ ราคาไม่แพงด้วยนะ
ฟังฟังดูก็
หน่วยงานรัฐเนี่ยมีทั้งเทศบาลมีทั้งจังหวัดแล้วรวมทั้งหน่วยงานรัฐทั่วไปด้วย
ตอนนั้นงบก็จะเยอะ
งบอันนี้หน่วยงานใช่พวกกระทรวงอย่างเมื่อกี้ได้เห็นตัวอุปกรณ์บางตัวใช้สำหรับเรื่องของการเปิดปิดประตูน้ำการใช้เรื่องวัดอากาศมันก็ไม่ได้เฉพาะแค่จังหวัดอย่างเดียวก็มีหน่วยงานส่วนกลางที่เป็นระดับกระทรวงและกรมต่างๆใช้ได้ด้วยครับ
ก็มีแหละก็มี